สวัสดีครับ บรรยากาศมันพาใจครับ พี่น้องครับมาอีกแล้วครับ สวนทุเรียนครับ สวนทุเรียน ครับมื้อนี้เอ่อได้มาเบิ่ง การรดน้ำนะครับอ่าอยู่สวนทุเรียนของตายุครับ พี่น้องเอ้ยพิกัดนามั่งอำเภอสร้างคอมจังหวัดอุดรธานีคือเก่าครับพี่น้อง พุ่นน่ะ ได้มาเบิ่งการ อ่ารดน้ำแล้วครับ โดยเราใส่สปริงเกอร์ครับเอ่อทุกต้นเลยสามสิบต้นนะครับปลูกไว้ นี่ครับปล่อยน้ำครับ อ่าให้ชุ่มฉ่ำครับขนาดฝนตกนี่มื้อนี้ก็ยังเปิดน้ำครับอ่า อ่าเพื่อให้
ก่อนว่าเฮาปลูกอ้อมสาก็มี
ระบบมัน เอ่อได้กินน้ำหลายว่าซั่นแล้วว่านี่ครับน้ำมันก็เอาจากสายนะครับ
สูบน้ำจากนี้เนาะ
อ่าสาโดยสูบโซลาร์เซลล์นะครับ ลงมาไว้พักไว้นี่ นะครับเสร็จจากนั้นเราก็ดูดขึ้นมานะครับ อ่ารดต้นทุเรียนรดต้นกล้วยนำแน่ครับ
ครับ
บริเวณนี้ทั้งหมดครับ โดยใช้ เอ่อเครื่องยนต์ นะครับ เครื่องสูบน้ำทั่วไปเฮาเด้อครับพี่น้องครับ อ่าท่านใดที่อาจสิเฮ็ดแบบนี้แหละครับอ่าคิดว่าเนี่ยครับเครื่องสูบน้ำของเราครับพี่น้องเอ้ย เนี่ยสุดยอดบ่ครับพี่น้องอ่าภูมิปัญญาของเรา นะครับนี่ ปล่อยแล้วแล้วเราก็มายืนชมอ่าผมก็มาเบิ่งนำเราครับอ่าสุดยอดเลยครับเนี่ย บ้านเฮาสิมีทุเรียนกินแล้วครับพี่น้องเอ้ย ใกล้ละใกล้ละนี่ น้ำก็เอาจากบ่อยนะครับ สูบแต่ละต้นครับเบิ่งโนสปริงเกอร์ครับต่อต่อไปแต่ละต้นครับพี่น้อง อ่า สุดยอดบ่ครับอ่าความสวยงามนำโอ้ยผมได้มาชมบรรยากาศเห็นกล้วยนำ นะครับโอ้ยต้นนี้ต้นน้อยๆก็ยังความชุ่มชื่นครับนะถือว่าสุดยอด นะครับอ่า อ่าดีเลยครับอ่า ถือว่าสุดยอดนะครับ พี่น้องเอ้ยเนี่ยต้นทุเรียนสปริงเกอร์ครับ เนี่ยติดถนนใหญ่ครับอ่าผมก็มาเลาะมาหยังอยู่ครับยามเย็นครับ อ่าสุดยอดต้นกล้วยก็โอ้สดชื่นครับกล้วยเราก็มีขายนะครับ พี่น้องเอ้ยกล้วยก็มีขาย อ่า มื้อนี้ก็เลยมาเล่นนำเลามาแวะเบิ่งโอ้ยมาชม อ่า ยามมื้อแลงเด้บรรยากาศก็ชิลๆครับพี่น้องเอาพู้นนะครับเบิ่งดู ผมเลยนำคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องครับผู้ใดสนใจในการปลูกทุเรียน อยากได้คำแนะนำหยังต่างๆก็มาหาเราได้เด้อครับแต่อยู่ครับ ทางออกอ่าสร้างแก้วตะลิ่งชันครับอ่า สถานที่ปลูกครับบ้านนามังอำเภอสังคมจังหวัดอุดรธานีครับขอบคุณหลายๆเด้อครับทุกๆท่าน ที่มาติดตามรับชมคลิปของผมอ่า ผมก็จะเฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับโอ้ยสุดยอดทุเรียน สุดยอดอีหลีครับเบิ่งเนาะ เอ้กล้วยก็มีครับพี่น้องเอ้ย ใกล้ถนนหนทางรถเสียงรถเสียงหยังก็แล่นผ่านครับอ่า บรรยากาศก็ดีครับนี่ใส่ปุ๋ยใหม่ๆครับนี่ โอ้ยครับเป็นจั่งใดครับพี่น้องพู้นน่ะมาเบิ่งของจริงเด้อครับอ่าอยู่ใกล้ๆผมอ่าหรือติดต่อผมก็ได้ผมสิพาไปเบิ่ง อ่ามาชมเด้วิธีการปลูกวิธีการหยังเลา มาสอบมาถามเลาครับนี่ครับ อ่าเลาไปอยู่ใต้มาโดนนะครับเลาก็มาประยุกต์ใช้แหน่เบิ่งทาง YouTube แหน่เลาว่าครับเบิ่งดูอันนี้ใส่ปุ๋ยใหม่ครับพี่น้องก็เลยต้องเติมน้ำอีก อ่าปุ๋ยคอกที่เรา ผสมหมักกับดินไว้นะครับนี่ ยังไงครับ อ่าเป็นตาอยากปลูกคือเราบ่ครับพี่น้องอ่าถ้าบ่อยากปลูกก็ท่าซื้อนำเราครับซื้อกินเฮาอ่าหรืออยากไปปลูกเพื่อเฮาอยากมีความสุขในการดูแลต้นไม้ดูแลธรรมชาติครับก็มาศึกษาได้นะครับเนี่ยมื้อนี้ผมก็เลยนำคลิปดีๆในการรดน้ำต้นทุเรียนมาฝากพี่ฝากน้องทุกๆท่านครับมาฝากทุกๆคนครับขอบคุณมากๆเด้อครับที่รับชมการติดตามคลิปของผมครับ
สปริงเกอร์ครับ
อ่าขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้อ่าขออนุญาตอ่า อ่าแจ้งพี่แจ้งน้องเฮาแจ้งท่านผู้ชมทุกๆคนก็แล้วกันนะครับ ว่ามื้อนี้ คลิป ต้นทุเรียนนะครับรดน้ำต้นทุเรียนครับเอาอาจสิเว้าบ่เก่งแต่ว่านำคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องทุกมื้อครับพี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นต้นทุเรียนครับเอาขออนุญาตลากันก่อนครับ สวัสดีครับ